สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้แม่ดาก็ มาสวนนะคะ เจอสาย เน็ตนะคะ คือลมพายุเนาะลมพายุมานะคะ แล้วก็เสาไฟฟ้านะคะ ได้หักเนื่องจากว่าลมแรงนะคะ ลมพายุ ลมแรงเสาไฟฟ้าหักนะคะ สายเน็ตก็เลยขวางทางเข้า นานะคะเขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ เสาไฟฟ้านะคะ เปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ แต่ว่าสายเน็ตยังไม่ได้ออกจากเสาไฟฟ้าอันเก่าเนาะ มันก็เลยขวางทาง เข้าสวนนะคะ ขวางทางเข้าสวนอยู่แบบนี้นะคะ รถเข้าไม่ได้คนก็เข้าก็ต้องมุดนะคะ มุดเข้ามุดออกเนาะ ต้องมุดเข้ามุดออก ดูแรงลมของพายุนะคะ ต้นยางหักระเนระนาดนะคะ แล้วก็ โอ้โหกิ่งขนุนนะคะ กิ่งขนุนก็หัก โอ้โหเสียหายเยอะเลยนะคะ ต้นยาง หักไปกี่ต้น ลมมันมาทางนี้เนาะ หนึ่งต้นหักครึ่งเลยนะ ต้นยางหักครึ่ง ต้นนี้ก็หมด หนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้น ดีนะที่ลมมันยังมาเสียวนิดเดียวเนาะ ถ้ามันเข้าไปร่องกลางแล้วก็ห้าต้นนะคะต้นที่ห้าก็ ล้ม โอ้แสดงว่า ลมแรงมากเลยนะคะ ต้นยางขนาดใหญ่ยังหักครึ่งเลยเนาะ อันนี้แค่ลม มาแค่รอบแรกนะคะโอ้สับปะรด หัวใหญ่มากเลยนะคะ FC นี่สับปะรดหัวใหญ่จริง สับปะรดนะคะปลูกไว้ใต้ร่มก็ได้เนาะ ปลูกไว้ใต้ร่มยางก็ได้สับปะรดนะ โหเยอะมากเลยนะคะ FC นี่แต่หัวใหญ่ๆนะสับปะรด หลายปีที่ผ่านมาเนาะไฟเข้าสวนยางต้นยางก็ตายไปเยอะเลยนะนี่ ต้นยางก็ตายไปเยอะ ไฟเข้า ช่วงหน้าแล้งช่วงเมษานี่แหละ ดูต้นมะละกอต้นนี้นะแม่ดาปลูกไว้หลายปีแล้วนะคะ อายุยืนมากเลยนะคะ ดู โน่นไกลเป็นเสา ไม่มีลูกเลยสักลูกเลยนะคะ FC ป้าสูงได้สูงดี อายุยืนจริง ๆ นะขนุนก็ดกขนุนต้นนี้หวานมากเลยนะ ขนุนต้นนี้หวานมาก แต่ก่อนรูปร่างสวยงาม แต่ตอนนี้ รูปร่างไม่สวยเลย เป็นเพราะมันแก่หรือเปล่า ปีนี้นะคะ เตรียมไถฮุดนาแต่หัวปีนะคะ พอฝนลงก็เตรียมไถฮุดนาเลยเนาะ จ้างเขาไถเมื่อวานนี้นะคะ ไถฮุดนา ดูสิฝนตกมีน้ำไหมในบ่อ ในสระ หมูป่านะคะก็จะลงมากินน้ำ ในสระนะคะเพราะว่าข้างบนมันไม่มีน้ำเนาะ มีก็จะมีนู่นล่ะค่ะอยู่กับพักที่3ข้างหลังนู่นนะคะอยู่กับพักที่3ข้างหลัง อุ้ยมีน้ำแล้วนะคะไม่ได้ซื้อลูกปลามาให้น้องวิวเนาะ ไม่ได้ซื้อลูกปลามาให้น้องวิวเลี้ยง นี่มีน้ำแล้วฝนลง ถ้าเราเลี้ยงปลาแต่หัวปี ปลามันก็จะโต หมูป่าก็จะลงมาจากเขานะคะลงมากินน้ำ เพราะมันมีน้ำอยู่ตรงนี้แล้วก็มียุ่นอยู่ข้างหลังสุดโน่นไกลมากนะคะ แถวนี้อาจจะเปียกน้ำ หน่อยๆเพราะว่า แปลงนามันไม่เท่ากันเนาะ แปลงนามันไม่เท่ากันแถวนี้อาจจะ มีน้ำ ฝูงนกเอี้ยงลงหากินนะ ตรงนี้ไม่มีน้ำ เก็บยอดสะอมก่อน สะอมเยอะแยะเนาะ ยิ่งฝนตกก็ยิ่งงาม ถ้าเราเก็บมันก็จะแตกนะถ้าเราไม่เก็บ มันก็ไม่แตก นี่แหละที่น้องวิวเก็บไปให้ แกงหน่อไม้นะคะเต็มหม้อใหญ่ๆนะคะที่น้องชายเอามาขายให้เนาะ ซื้อ70 บาทแล้วก็มีน้องวิวเอามาสมทบนะคะมื้อนี้นะคะแกงหน่อไม้อร่อยๆนะคะนี่นะคะแม่ครัว2 คน
มากินข้าวเย็นกันค่ะทุกคนเต็มหม้อเลย
ใส่เสื้อองค์ปู่สีเขียวด้วยนะคะ ลูกหลานองค์ปู่
ใจลูกหลานองค์ปู่ใส่เสื้อองค์ปู่ทุกคนนะแต่ว่าวันนี้แอดเพิ่งซักใส่ไม่ได้นะคะ
อ๋อ
ปกติก็จะใส่ตลอดนะแล้วก็เวลาออกแดดนะคะอย่าลืมนะคะครีมกันแดดของบริษัทวโนโฮมซับนะคะใช้ทุกวันหน้าดีค่ะทุกคนแล้วก็ครีมด้วยนะครีมบำรุงที่คุณแม่เอามาให้2 กระปุกนะคะจะหมดแล้วใช้ทุกวันนะคะเช้าเย็นเลย
เสื้อองค์ปู่คอกลมนี้
สำหรับวัน ไปตัด
เอ้าโยนได้ไปลูก นอนสิ เอามาเบะบ่ นี่นางไม่เอาบ่
ทำแถวนี้ เอา
แกงหน่อไม้นะคะ อะไรลูก หมวกเบ๊ใส่ให้เบ๊หน่อยเร็ว ใส่ให้เบ๊หน่อยเร็ว ใส่ ไอ มากินข้าว
เนอะ
โอ้ย เอาจ้างข้ามลงได้นาง เฮ้ยไอ เอามาลูก เด็กไงเด้อ เอาจำมาลูกเอาจำจำ เอา
ไม่ได้พาดูครับ
นั่ง
อยู่กินนะ
แกงมะเขือกับแกง
เดี๋ยวไม่กินหรอก มาเด้อกินข้าวแกงหน่อไม้เด้อ
แกงมะเขือ
แกงพริก
ข้าวแบบนี้
หอม
เอามาจากตรงนี้ มันหอม
แกงมะเขือ เขาลืมเอาไก่เริ่มมา
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่กินแล้ว เขากล่องแรงเหรอ
นั่งได้เหรอ โทรศัพท์ได้บอก เบ๊ะ มันละล่นมันละล่นนะ แกงมะเขือคือบอก มะเขือไม่กินหรอก
ไม่กินเนาะ
มันเผ็ดลูกมันเผ็ด
นี่งานตอน
กะทิไอ้ กะทิเด้อ
ไข่ต้ม ต้มข้าว
มันเจ็บคอ คืนนี้บอก
อืม ไม่กินไม่ได้ ไม่ได้ทาน
เจ็บคอ
มันเผ็ด
กินน้อยอันนี้เยอะ
มันเผ็ด เผ็ด
กินน้อยไม่กินได้
เผ็ด เอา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  นั่น
เราจับอยู่ว่าเผ็ดจะนี่
พอยังไม่กินข้าวบอกยังยังไง
ไม่อาบน้ำไม่กินแล้ว อาบน้ำเต็มปวดต้น ไม่ได้
เอาถุงเอา
อืม ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
จำมาปัก
รีบเดี๋ยวเขาจำ ดูดิ
ไม่เจอดีเลยค่ะ
มองเลยว่ะ
ทำของเจอ
ยำได้แล้ว
น้อยใส่ น้องยำได้ หอมมากซอยตามเป็นเส้นนะ
เพื่อนช่วยแล้ว
ไม่ใช่ซอย ไม่อยู่ เอาซอยมา น้ำซอยมาถึงไหน
ถ้าลืมตัวตรงไหน
เออ
ดูกิน
เบิ่งได้แล้ว